โดยร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อำเภอหาดใหญ่ก็เปิดเผยค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวทำให้ยอดจำหน่ายแอร์แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยพุ่งเกือบ 200 ตัวตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้แล้วค่ะ ด้านผู้ประกอบการเองก็ได้มีการจัดโปรโมชั่นผ่อนจ่ายในราคาที่ลูกค้าสามารถจับต้องได้มากขึ้นค่ะ ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงกลางวันและร้อนอบอ้าวในช่วงกลางคืนในพื้นที่จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะตลอดเมษายนที่ผ่านมา ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชน แม้กระทั่งการอยู่อาศัยใต้อาคารที่ทำงาน หรืออยู่อาศัยภายในบ้าน ก็ยังมีเสียงบ่นว่าร้อนมาก ขณะที่ข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าอุณหภูมิตอนกลางวันในช่วงนี้ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สูงสุดอยู่ที่ 31-41 องศาเซลเซียส ทำให้ประชาชนนะคะเริ่มออกหาซื้ออุปกรณ์ช่วยคลายร้อนกันมากขึ้น โดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศแล้วก็ตู้เย็นค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบอกว่าช่วงนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเพื่อเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศกันมากขึ้น ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัด ทางร้านจึงได้เตรียมสต็อกสินค้าให้มากขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ยอดขายสูงสุดในแต่ละปี โดยปีนี้ถือว่าเป็นประวัติการณ์ใหม่ ยอดขายพุ่งสูงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สามารถจำหน่ายแอร์อยู่ที่ 6-7 เครื่องต่อวันนะคะ และยอดขายตลอดเดือนเมษายนนี้พุ่งขึ้นเกือบ 200 ตัวแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีตู้เย็นที่ขายดีเช่นกัน เนื่องจากประชาชนต้องการแช่น้ำให้เย็นจัดไว้ดื่มคลายร้อน
นายนพดลจุติศัพท์พนักงานขายร้านสยามชัยเซอร์วิสสาขาหาดใหญ่บอกค่ะว่าเนื่องด้วยความต้องการสินค้าเนี่ยมากขึ้น ทางร้านก็เลยมีการจัดโปรโมชั่นรับหน้าร้อนในราคาพิเศษกว่าช่วงอื่น กระตุ้นยอดขายให้มากขึ้น พร้อมกับมีบริการผ่อนชำระเริ่มดาวเริ่มต้นที่ 1,800 บาท ผ่อนชำระได้โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นการบริการให้กับลูกค้าทุกกลุ่มเข้าถึงสินค้าตามกำลังที่สามารถผ่อนได้ โดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตและติดตั้งให้ถึงบ้านค่ะ
ปกติในช่วงหน้าร้อนแอร์กับตู้เย็นนี่จะขายดีกว่าปกติอยู่แล้วเพราะว่าถ้าหน้าฝนนี่ก็จะมาเป็นเครื่องซักผ้าเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ช่วงนี้จะเน้นเป็นแอร์กับตู้เย็นครับลูกค้าจะเข้ามาเป็นแอร์กับตู้เย็นเยอะมาก ส่วนมากนะครับทุกกลุ่มแต่ส่วนมากที่ว่าร้อยละ 60% จะเป็นลูกค้าที่ว่าเข้าถึงได้ง่ายลูกค้าแถวแถวเนี้ย ลูกครับผมลูกค้าทั่วๆไปลูกค้าใกล้เคียงอะไรประมาณนี้มากกว่า การผ่อนชำระตรงนี้ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยหนึ่งเราจะมีการ์ดไว้ให้ลูกค้าถือไว้กับตัวหนึ่งใบเราสามารถสแกนจ่ายได้เลย อย่างที่สองคือสามารถมาเข้ามาจ่ายที่ร้านได้เซเว่นได้เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้หมดเลยครับ ครับผมก็ขอฝากลูกค้าที่อยู่ใกล้ละแวกใกล้เคียงหรือว่าหาดใหญ่สงขลาตรงนี้นะครับเข้ามาดูแอร์ที่ร้านได้เลยเพราะว่าตรงนี้ของเราจะมีทั้งโปรโมชั่นแล้วก็ทีมช่างอะไร service พร้อมอยู่แล้วครับลูกค้าสบายใจได้เลยครับเข้ามาตรงนี้